เมื่อเราเริ่มเติบโตขึ้นจากวันที่เราเคยคิดว่าชีวิตคือเรื่องง่าย จากวันที่เราเคยนั่งอยู่ในห้องเรียนเดียวกันกับเพื่อนๆแล้วคิดว่า ทุกคนจะเดินไปพร้อมกัน เติบโตในเส้นทางเดียวกัน ประสบความสำเร็จในเวลาไล่เลี่ยกัน แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไปภาพเหล่านั้นค่อยๆเลือนหาย แล้วความจริงของชีวิตก็เริ่มเผยให้เห็นว่า เส้นทางของแต่ละคนไม่มีวันเหมือนกันได้อย่างแท้จริง บางคนเดินทางไปไกล บางคนยังคงวงเวียนอยู่ที่เดิม บางคนพุ่งไปข้างหน้าอย่างมั่นคง บางคนสะดุดล้มอยู่ตรงจุดเริ่มต้น บางคนประสบความสำเร็จในเรื่องที่เรายังไม่กล้าเริ่ม บางคนล้มเหลวในสิ่งที่เคยทุ่มเทหมดหัวใจ เมื่ออายุมากขึ้น เราจะเริ่มได้เห็นความเปลี่ยนแปลงรอบตัวชัดเจนขึ้น ได้เห็นการเดินทางของเพื่อนในวัยเดียวกัน บางคนเรียนจบไปแล้ว บางคนกำลังวางแผนเรียนต่อในต่างประเทศ บางคนเริ่มต้นทำธุรกิจที่ใหญ่โต บางคนกำลังสร้างครอบครัวอบอุ่น มีลูกมีบ้านหลังงาม แต่ในขณะเดียวกันบางคนกำลังเผชิญความสูญเสียอันใหญ่หลวง บางคนเพิ่งผ่านการเลิกรา บางคนตัดสินใจลาออกจากงานมั่นคง เพื่อค้นหาความหมายชีวิตใหม่ บางคนเลือกเส้นทางผิดพลาดและกำลังพยายามลุกขึ้นมาใหม่ และยังมีอีกหลายคนที่กำลังยืนอยู่ท่ามกลางความสับสน ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน บางคนอยู่ในช่วงที่จิตใจสั่นคลอน บางคนเหนื่อยล้าจนไม่อยากก้าวต่อ แต่ก็ยังฝืนยิ้มไว้เพราะไม่อยากให้ใครเห็นว่าอ่อนแอ ภาพเหล่านี้คือความจริงของชีวิตที่ค่อยๆทำให้เราเข้าใจว่า ทุกคนล้วนมีจังหวะชีวิตเป็นของตัวเอง เราอาจเคยเชื่อว่าการเกิดปีเดียวกันเรียนห้องเดียวกัน เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ใกล้เคียงกัน น่าจะทำให้เรามีเส้นทางชีวิตที่ไม่ต่างกันมากนัก แต่ความจริงกลับไม่ใช่แบบนั้นเลย พื้นฐานชีวิตของแต่ละคนไม่เท่ากัน โอกาสที่ได้รับไม่เหมือนกัน ประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ต่างกันโดยสิ้นเชิง บางคนมีครอบครัวคอยสนับสนุน บางคนต้องพึ่งพาตัวเองตั้งแต่ยังเด็ก บางคนได้พบเจอผู้คนที่ช่วยเปิดโลกทัศน์ บางคนเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่บีบคั้น บางคนกล้าลองกล้าพลาดและกล้าลุกขึ้น บางคนกลัวล้มจนไม่กล้าขยับเลยแม้แต่นิดเดียว ความต่างเล็กๆเหล่านี้ เมื่อสะสมมาตลอดหลายปีก็หล่อหลอมให้แต่ละคนมีเส้นทางเป็นของตัวเองอย่างชัดเจน ไม่มีใครเหมือนใครและไม่มีใครดีกว่าใคร ความสำเร็จของใครบางคนไม่ใช่คำพิพากษาชีวิตของเรา และความล้มเหลวของเราก็ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราวทั้งหมด สิ่งสำคัญที่เราต้องเรียนรู้คือการหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น โดยเฉพาะกับคนที่ดูเหมือนจะไปได้ดีในทุกเรื่อง เพราะในขณะที่เราเห็นเพียงปลายทางของเขาเราอาจไม่รู้เลยว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง เขาอาจเคยล้มมากกว่าที่เราล้ม เคยร้องไห้มากกว่าที่เราเคยร้อง เคยไม่เชื่อในตัวเองจนกระทั่งวันหนึ่งเขากล้าที่จะเริ่มใหม่ ชีวิตของทุกคนมีเวลาและจังหวะของมัน บางคนเริ่มต้นช้า บางคนเริ่มไว บางคนไปถึงเร็ว บางคนต้องใช้เวลานาน แต่ไม่ว่าเร็วหรือช้าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เรากำลังเดินไปข้างหน้าในจังหวะของเราเอง อย่ากดดันตัวเองเพียงเพราะยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าคนรอบข้าง อย่ารู้สึกด้อยค่าเพียงเพราะยังหาทางของตัวเองไม่เจอ บางคนใช้เวลาแค่ไม่กี่ปีก็เจอเส้นทางที่ใช่ แต่บางคนต้องใช้เวลาครึ่งชีวิตเพื่อค้นหาตัวตน ไม่มีแบบแผนใดที่ตายตัว ไม่มีนาฬิกาเรือนไหนที่เดินเท่ากัน ทุกเรือนล้วนเดินในจังหวะของมันเอง เราอาจถึงเส้นชัยช้ากว่าคนอื่นแต่ก็ใช่ว่าเราจะไปไม่ถึง แค่เชื่อมั่นในจังหวะของตัวเองดูแลใจตัวเองให้ดี ซื่อตรงกับความรู้สึกของตัวเอง ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ ไม่จำเป็นต้องพยายามให้เหมือนใคร เพราะในที่สุดเมื่อถึงเวลาอันเหมาะสม ชีวิตจะพาเราไปยังที่ที่ควรอยู่อย่างพอดี พอเหมาะและพอใจ ทุกคนมีจังหวะชีวิตเป็นของตัวเอง และนั่นคือความงดงามที่แท้จริงของการมีชีวิต